สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บางเก่งรถขุดนะครับผม วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ถนนแห่งความมั่นคงนะฮะทางจังหวัดตราดนะฮะไปถนนชายแดนนะฮะไปสู่บ้านสามหลังนะครับผม อ่าถนนเส้นนี้เราทำไปเพื่อที่จะไปผลักดันนะฮะผลักดัน ให้ชาวกัมพูชานะฮะ ออกจากพื้นที่แผ่นดินไทยของเรานะครับผมแล้วก็ ถนนเส้นนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะเป็นประโยชน์นะฮะจะทำประโยชน์ให้อย่างไรนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้ ก็จะมีไฟป่านะฮะทุกปีนะครับผม ก็ไฟป่า มาทุกปีเนี่ยควันนะควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็จังหวัดตราดนี่ขึ้นอันดับเลยนะนะทุกปีนะฮะ ก็ได้มีโอกาสได้ทำแบบนี้แล้วเราก็ทำเป็นฝายน้ำล้นไปเลยครับผมนี่ฝายน้ำล้นเอาไว้ เก็บน้ำนะฮะเอาไว้เก็บน้ำเพื่อใช้เมื่อยามแล้งนะฮะหน้าแล้งนี่น้ำจะไม่ค่อยมีนะถ้าเราเก็บได้ตรงนี้นี่เวลาเจอไฟป่าขึ้นมานี่เราจะได้ เอาน้ำจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะไปรดไฟป่านะครับผมอ่ะไปรดไฟป่านะครับผมแล้วก็ เนี่ยน้ำสวยนะฮะ น้ำใสแน่นอนครับตรงนี้นะฮะ ก็ให้พี่ๆทหารได้ใช้อาบใช้ ยามหน้าแล้งได้นะครับผมก็เป็นประโยชน์นะครับผมเป็นประโยชน์หลายๆอย่างเลยไฟป่าด้วยให้พี่ๆทหารของเราชายแดนหน้าแนวของเราได้ใช้นะครับผมทางก็จะได้ส่งยุทโธปกรณ์ได้อย่างเต็มที่นะฮะนี่เห็นไหมครับมีประโยชน์นะฮะพอไปถึงบ้านสามหลังเนี่ยเราก็จะทำต่อไปนะฮะไปถึงเชื่อมต่อกับ จังหวัดจันทบุรีนะครับผมนี่จะทำต่อไปนะฮะนะฮะจังหวัดจันทบุรีเขาก็นำร่องนะฮะทำกำแพงแล้วนะครับผมตอนนี้ส่วนจังหวัดตราดก็ยังไม่มีนะยังไม่มีใคร ทำกำแพงนะฮะแต่เราก็จะทำแน่นอนครับผมแต่ว่าขอทำทางทำทางไปก่อนนะฮะตอนนี้เร่งทำทางไปก่อนนะครับผมนะขอบคุณนะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยเม้นคอยไลค์คอยแชร์นะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่ให้กำลังใจพี่ๆทหารของเรานะครับแล้วก็พี่ๆชาวรถขุดนะฮะแล้วก็ชาวเกรดเดอร์นะฮะแล้วก็ชาวรถดัมรถบดทุกๆคนเลยนะครับผมรถบดรถดัมรถเกรดเดอร์ทุกคนมีรถทงรถไถ ทุกคนนะฮะเป็นส่วนร่วมที่ดีที่สุดแล้วก็ ท่านผู้กำนันท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรภาคส่วนแล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาบริจาคสิ่งของอะไรก็ ทุกคนนะฮะมีส่วนร่วมกับถนนเส้นนี้ทุกคนนะครับผมถนนเส้นนี้จะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับของพวกเรานะฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเราของคนไทยพวกเรานะครับที่ได้ทำช่วยกันทำขึ้นมานะฮะจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะจะไม่มีครั้งไหนที่เราได้ทำนะฮะ ครั้งนี้เราได้ภูมิใจเราได้ทำถนนเส้นนี้เราภูมิใจนะฮะคนไทยทุกคนภูมิใจนะครับผม ทั้งคนทำขับทั้งผู้ใหญ่กำนันอบตอบต เทศบาลเทศบาลโอ้มาทุกคนนะครับพี่น้องคนไทยทุกคนมาช่วยกัน เอฟ เอฟ ซี ให้กำลังใจกันทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนนะครับ ก็ทหารก็เป็นกำลังใจให้พี่ทหารแล้วก็นี่ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยครับ ขอให้ถนนเส้นนี้ผ่านไปได้โดยดีโดยที่ไม่ต้องมีใครได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะครับผมขอให้เสร็จสมบูรณ์อย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ